บอกว่าปีหน้าจะมีแฟน
ไม่ได้บอกปีหน้าบอกปีนี้ แต่ยังไม่ได้เตรียมแผนเลยอะดูจากทรงแล้ว แต่พยายามปีนี้นะเอาจริงๆ
จริงๆแล้วมีไปดูฤกษ์ดูยาม
ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ มีแต่บอกสะดวกบอกคุณพ่อไว้ว่าพ่อปลายปีอะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็เหมือนจะโอเคแล้วแต่ยังไม่ได้คุณพ่อน้องลียังไม่ได้คุยกับพ่อตัวเองก่อน
แบบนี้คือต้องเลื่อนก่อนไหม
ค่ะ
ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อเขาเลยจะตอบไม่ได้ครับ
และอย่างนี้จะมีเข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ของลีตอนไหน
คือ
น้องลีไม่ได้ตอบเลย
เอาจริงๆนะใจเย็นค่ะเพราะว่ากับลีเองเขาก็ยังไม่ได้คุยอะไรเป็นแบบว่าทางการอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ
แต่กับทางพี่ลีก็พร้อมใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เขามาขอกับซ้อมซ้อมสิ
เอาเป็นว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กันแน่นอน
จริงๆพี่ฟุ๊กมีจะเข้าไปขอเป็นทางการไหมคะ
ยังไม่ได้คิดแบบ คือยังนึกวันที่จริงๆไม่ออกครับก็เลยจริงๆแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปขออย่างเป็นทางการครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเป็นปีหน้า อะไรก็ เมื่อมันพร้อมอ่ะ
เหมือนพี่ฟุ๊กแบบพร้อมมากเหมือนแบบพี่ฟุ๊กแบบพร้อมมากแล้ว
เหมือนที่น้องลีบอก ก็พร้อมอยู่แล้วผมพร้อมอยู่แล้วตอนนี้เหลือน้องลีกับ ที่บ้าน
ลีนะคะตอน
อันนี้มี moment ขอแต่งงานหรือยังคะพี่
ยังครับ
ยังค่ะยังไม่มีค่ะ
ยังครับมีแต่คุยกันแบบธรรมดาครับแบบปรึกษากันอะไรเงี้ย
หรือว่าช่วงนี้
อาชีโดนบางอาชีโดนบาง
แต่ยังไงก็คือว่าสรุปอาจจะมีโอกาส
ก็มีสิทธิ์ครับ
เล่นเล่นแบบว่าไม่รู้ตัวเลยนะคะ
แล้วดีนะคะถ้าสมมติแต่งงานงานในวงการธุรกิจ มองยังไงสมมติ
ถ้าสมมุติก็คงทุกอย่างที่ทำอยู่ก็คงทำอยู่ค่ะแต่เอาอย่างนี้เอาให้ถึงวันแต่งเอาให้ว่าเราแบบว่าพร้อมหรืออะไรก่อนถึงจะคิดอะไร
มีวันที่ก่อน
step ต่อไปอะค่ะ
เอามีถ้าพี่ลียังไม่พร้อมมันติดอยู่ตรงไหนอะครับพี่
มันไม่ใช่ว่าไม่พร้อมหรืออะไรเนาะแต่เอาเป็นว่าเรายังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการอะไรเลยค่ะแล้วก็
แล้วก็ เราสองคนช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบช่วงแห่งการเดินทางมากเพราะว่าเรา
ถ่ายรายการยับเลย
ใช่เรามีทริปที่จะไปแบบต่างประเทศ3ทริปติดกันแบบใน3เดือนเลยครับมันก็เลยแบบยังไม่มีรู้จะไปลงล็อกตรงไหนแบบเอาเวลาที่ไหนไปคิดว่าจะทำอะไรอ่ะ แค่แพ็คกระเป๋าก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ถ้าตั้งใจจะแต่งปีนี้แล้วคิดว่าจะทันไหมคะ
นั่นน่ะสิครับ อันนี้แหละคือปัญหาคือคำถามที่ถูกต้องเลยคือว่าถ้าถามว่าตั้งใจอ่ะตั้งใจปีนี้ครับแต่ว่า มันจะทันไหมอะสิ
ตัวพี่ลีเองอะครับถ้ามีงานแต่งจริงๆอยากให้ออกมาในแบบไหนธีมยังไงดี
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะเอาให้ได้แต่งจริงแล้วก็ยังไงเดี๋ยวค่อยคิดดีกว่าถ้าเกิดว่ารู้แล้วก็เราพร้อมอะไรเงี้ยบอกแน่นอน
เรียกว่าช่วงนี้เดินสายดูงานแต่ง
โนมางานคนอื่นเขาก็ happy อ่ะเห็นแล้วเราก็ดีใจด้วยแล้วก็งานแต่ละงานเห โหสวยๆทั้งนั้นก็ยินดีกับเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
ปีนี้เนาะปีนี้เนาะพี่ฟงเนาะ
อะไรนะอะไรนะ
ปีนี้เนาะ
ปีดีปีดี
ปีนี้เขาถามว่าปีนี้เนาะพี่ฟุ๊กเนาะ
อ๋อปีนี้เนาะอ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดยังไม่ชัวร์เลย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
พี่ปุ๊กคุยกับน้องยังคะพี่ปุ๊กคุยกับน้องเรียบร้อยหรือยังบอกน้องเรียบร้อยหรือยัง
น้องถือไมค์อยู่
น้องเนี่ยไม่เคยได้คุยกันหรอกครับแต่ว่าน้องก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลา
แล้วอาชีว่าไงบ้างคะว่าไงบ้างคุณพ่อจะแต่งในปีนี้แล้ว
โอเค
อาชีอยากมีน้องไหมคะ อาชีอยากมีน้องไหมคะ
ไม่ทันหรอก เขาบอกว่าคนละอายุกันแล้ว
เล่นไม่ทันแล้วทีนี้บอก
มีพี่
ยังไม่ถ้าเกิดมันมีก็บอกไม่ได้สิ มันยังไม่จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับก็มันค่อนข้างยุ่งเรื่องงานจริงๆแล้วก็มันมีงานเที่ยวนึงทริป เที่ยวเที่ยวเที่ยวนึงแล้วก็แบบ ทั้งงานทั้งเที่ยวเที่ยวนึง มันก็เลยเอาแค่นี้ยังเอาไม่รอดเลยครับตอนนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยมีเวลากลับมาคิด มาเตรียมงานมา วางแผนอะไรเงี้ย
แต่แต่งแน่นะพี่น้องแต่ว่าทันไม่ทันว่ากันอีกทีนึง
คิดว่านะ ก็นะต้องถามเขาด้วยไม่ได้ถามผมคนเดียว
หน้าแดงเลย เอาเป็นว่าถ้ามีเดี๋ยวบอกนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวแบบประกาศแน่นอนมันเป็นข่าวดีไม่ปิดอยู่แล้วค่ะ